สมการมันเปลี่ยนไปแล้ว งานรูทีน งานคีย์เลข ยกให้ AI ทำ แต่ใช้สมอง วิเคราะห์ทิศทางเงิน นั่นแหละครับ คือขุมทรัพย์ใหม่ที่ใครทำได้ ค่าตัวพุ่งแน่นอน ถ้าพูดถึงคำว่านักบัญชี ลองหลับตานึกภาพตามกันสักนิดนะครับ ภาพที่ลอยขึ้นมาในหัวของหลายคน น่าจะหนีไม่พ้นภาพของใครสักคนที่นั่งอยู่ท่ามกลางกองเอกสารมหาศาล ใบเสร็จกองพะเนินเหมือนภูเขา ก้มหน้าก้มตาคีย์ตัวเลขลงโปรแกรมอย่างเคร่งเครียด ภาพนั้นดูขยันก็จริง แต่ขณะเดียวกันก็แฝงไปด้วยความซ้ำซาก ความจำเจ และความกดดันสูงมาก เพราะตัวเลขผิดไปแค่หลักเดียว อาจส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ไปทั้งระบบได้เลย และคำถามสำคัญก็คือ ถ้าวันหนึ่งภูเขาเอกสารเหล่านั้นหายวับไป งานคีย์ข้อมูลที่เคยใช้เวลาทั้งวัน กลับเสร็จได้ในไม่กี่นาที บทบาทของนักบัญชีจะยังเหมือนเดิมอยู่ไหม นี่แหละครับ คือคำถามใหญ่ที่เราจะมาคุยกันวันนี้ ว่าปัญญาประดิษฐ์หรือ AI กำลังเข้ามาเปลี่ยนโฉมวงการบัญชีอย่างไร เนื้อหาที่ผมจะเล่าให้ฟังวันนี้ อ้างอิงจากบทความวิชาการชื่อ AI ผู้ช่วยคนใหม่ของนักบัญชี โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์วิสันต์ คล่องชุติโสภณ จากคณะบัญชี มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ซึ่งบทความนี้ไม่ได้มองว่า AI คือผู้ร้าย หรือผู้มาแย่งงาน แต่กลับมองว่า AI คือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุด ที่จะปลดปล่อยนักบัญชีออกจากงานรูทีน และผลักดันให้พวกเขาก้าวไปสู่บทบาทใหม่ที่มีคุณค่ามากกว่าเดิม จุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงอยู่ที่ปัญหาคลาสสิกที่สุดของงานบัญชี นั่นคือ กองเอกสารและงานซ้ำซาก ใบเสร็จกระดาษ ใบแจ้งหนี้ PDF หรือแม้แต่รูปถ่ายเอกสารจากมือถือ ข้อมูลเหล่านี้ล้วนเป็นข้อมูลที่ไม่มีโครงสร้าง และการต้องมานั่งคีย์ด้วยมือ ไม่เพียงแต่ช้า แต่ยังเปิดโอกาสให้เกิด human error ได้ง่ายมาก AI เข้ามาแก้ปัญหานี้ด้วยเทคโนโลยีที่หลายคนอาจเคยได้ยินชื่อ นั่นคือ OCR Optical Character Recognition พูดง่ายๆ คือ AI สามารถอ่านตัวอักษรและตัวเลขจากภาพหรือไฟล์สแกน แล้วแปลงให้กลายเป็นข้อมูลดิจิทัลได้ ที่น่าสนใจคือ OCR ในยุคปัจจุบันไม่ได้ฉลาดแค่อ่านตัวหนังสือชัดๆ เท่านั้น แต่ใช้ Machine Learning เรียนรู้จากเอกสารนับล้านรูปแบบทำให้มันสามารถเข้าใจใบเสร็จที่ซีด เอียง เบี้ยว หรือถ่ายมาไม่สวยได้ดีขึ้นเรื่อยๆ ลองนึกภาพว่านักบัญชีแค่หยิบมือถือขึ้นมาถ่ายกองใบเสร็จ ระบบ AI ก็จะดึงข้อมูลสำคัญอย่างชื่อร้าน วันที่ รายการ และจำนวนเงินบันทึกลงระบบให้โดยอัตโนมัติ จากงานที่เคยใช้เวลาหลายชั่วโมง เหลือเพียงไม่กี่นาทีสำหรับการตรวจทานความถูกต้องเท่านั้น และเมื่อข้อมูลไหลเข้าระบบแบบเรียลไทม์ บทบาทของนักบัญชีก็เริ่มเปลี่ยน จากคนที่คอยบันทึกอดีต มาเป็นคนที่ตั้งคำถามกับปัจจุบันได้ทันที แทนที่จะรอสรุปงบตอนสิ้นเดือน วันนี้นักบัญชีสามารถเห็นความผิดปกติของค่าใช้จ่าย แล้วเข้าไปคุยกับฝ่ายที่เกี่ยวข้องได้เลย แต่ข้อมูลที่เร็วอย่างเดียวไม่พอ ความถูกต้องต้องมาพร้อมกันด้วย เพราะข้อมูลที่เร็วแต่ผิด อาจสร้างความเสียหายได้เร็วกว่าเดิม AI จึงเข้ามารับบทใหม่ เป็นเหมือนยามเฝ้าระวังทางการเงินตลอด 24 ชั่วโมง ระบบ Machine Learning จะเรียนรู้รูปแบบธุรกรรมปกติขององค์กร เช่น ใครโอนเงินให้ใคร เมื่อไหร่ ยอดประมาณเท่าไหร่ หากมีธุรกรรมที่ผิดไปจากรูปแบบเดิม เช่น การโอนเงินจำนวนมากผิดเวลา หรือการแก้ไขเอกสารหลังอนุมัติ ระบบจะส่งสัญญาณเตือนทันที ปัจจุบัน ธนาคารและบริษัทตรวจสอบบัญชีชั้นนำจำนวนมาก ใช้ AI ในการตรวจจับความผิดปกติเหล่านี้เป็นเรื่องปกติแล้ว แน่นอนครับ AI ไม่ได้ตัดสินแทนมนุษย์ หน้าที่ของมันคือการชี้เป้า ส่วนการใช้วิจารณญาณขั้นสุดท้าย ยังคงเป็นหน้าที่ของนักบัญชี นี่คือการทำงานร่วมกัน ไม่ใช่การแทนที่
หากคุณกำลังมองหาตัวช่วยในการทำงานด้านบัญชี ขอแนะนำให้รู้จักกับ Accos เว็บไซต์ที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ผู้ทำงานด้านบัญชี และผู้ที่ต้องจัดการข้อมูลจำนวนมากภายในเวลาที่จำกัด เพียงแค่อัปโหลดไฟล์บิลหรือเอกสารต่างๆ ระบบของ Accos จะทำการแยกและจัดการข้อมูลให้อย่างเป็นระเบียบ พร้อมสำหรับนำไปใช้งานต่อได้ทันที ช่วยประหยัดเวลา ลดขั้นตอน และเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน หากสนใจสามารถค้นหาได้ที่ accos.botandlifeclick หรือกดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปได้เลยครับ
เมื่อข้อมูลทั้งเร็วและแม่นยำ นักบัญชีก็ไม่ได้มองข้อมูลย้อนหลังอย่างเดียวอีกต่อไป แต่สามารถมองไปข้างหน้าได้ด้วย Predictive Analytics หรือการวิเคราะห์เชิงพยากรณ์ AI จะนำข้อมูลทางการเงินในอดีตทั้งหมด มาสร้างแบบจำลองเพื่อคาดการณ์อนาคต เช่น กระแสเงินสดในอีก 6 เดือน หรือแนวโน้มยอดขายตามฤดูกาล ซึ่งช่วยให้ผู้บริหารตัดสินใจได้แม่นยำขึ้นอย่างมาก ตรงนี้เองที่บทบาทของนักบัญชีเริ่มเปลี่ยนจากคนทำบัญชี มาเป็น Data Storyteller คนที่เข้าใจโมเดล อธิบายตัวเลข และสื่อสารความหมายของข้อมูลให้ผู้บริหารเชื่อและเข้าใจได้ AI ยังเข้ามาเปลี่ยนงานรายงานแบบสิ้นเชิง จากรายงานหนาๆ ที่ใช้เวลาหลายวัน กลายเป็นแดชบอร์ดแบบเรียลไทม์ผ่านเครื่องมืออย่าง Power BI หรือ Tableau ที่แสดงภาพรวมธุรกิจทั้งหมดไว้ในหน้าจอเดียว ผู้บริหารสามารถเห็นชีพจรของธุรกิจได้ตลอดเวลา และนักบัญชีก็มีเวลามากขึ้น ในการวิเคราะห์และให้คำปรึกษาเชิงกลยุทธ์
แม้แต่งานหน้าบ้านอย่างการบริการลูกค้า AI ก็เข้ามามีบทบาท ผ่านแชทบอทอัจฉริยะที่คอยตอบคำถามซ้ำๆ เช่น สถานะใบแจ้งหนี้ หรือกำหนดชำระเงินตลอด 24 ชั่วโมง โดยปล่อยให้มนุษย์ไปโฟกัสกับปัญหาที่ซับซ้อน และต้องการความเข้าใจเชิงลึกมากกว่า ทั้งหมดนี้ทำให้เห็นชัดเจนว่า อาชีพนักบัญชีไม่ได้หายไป แต่กำลังวิวัฒนาการ AI ไม่ได้มาแทนที่มนุษย์ แต่มาเป็นผู้ช่วยที่ทำให้มนุษย์ทำงานได้ดีขึ้น เร็วขึ้น และมีคุณค่ามากขึ้น นักบัญชีแห่งอนาคตจึงต้องมีทักษะใหม่ ทั้งการวิเคราะห์ข้อมูล ความเข้าใจเทคโนโลยี และความรู้ด้านความปลอดภัยไซเบอร์ ผู้ที่พร้อมเรียนรู้และปรับตัว จะไม่ได้แค่อยู่รอด แต่จะกลายเป็นบุคลากรที่องค์กรต้องการอย่างมาก สุดท้ายแล้ว เมื่อ AI สามารถตอบคำถามว่าอะไรเกิดขึ้นในทางบัญชีได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ คำถามที่เหลืออยู่สำหรับมนุษย์ก็คือทำไมสิ่งนั้นถึงเกิดขึ้น และถ้าเราตัดสินใจต่างออกไป อนาคตจะเป็นอย่างไร และนั่นอาจไม่ใช่จุดจบของอาชีพนักบัญชี แต่เป็นจุดเริ่มต้นของคุณค่าใหม่ที่แท้จริงในยุค AI ก็เป็นได้ครับ
Accos อัปโหลดเอกสาร รอประมวลผล นำไฟล์ไปใช้ต่อได้เลย ใช้ Accos สิ แล้วชีวิตจะดีกว่าที่เคย